เพราะว่าเรา
เออ
เรา
เปิดคลิปมาเสียงไม่กันดังเลย อะสมูทตี้เน่าเบื่อเออ อะไรอะไร
พฤติกรรม ให้ให้มีความรู้สึกมีผัวเมียค่ะพี่แล้ววันนี้ผมทำ คือเขาต้องการมี
เปิดคลิปมาเสียงมันจะดังมาก อ้าสั่น คืออะไรอันนี้ นี่คืออะไรขอให้อะไรขอให้ตาย เวอร์เปิด ไม่ใช่คนว่า การตื่นสีม่วงวัดฮะแองกี้เบิร์ด ตึ๊ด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  เคเสียงแม่งดังเกิน
เราต้องเติม นมเปรี้ยวและนิวโฟร์วันสูตรใหม่ลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สดชื่นทันใจดื่มได้ทุกวัน
เอาไปเอาไปเอาไป
คนเดียวนั่นแหละ
Angry Bird โอ้โห เกมแบบนี้อย่าให้กลับไปเล่น funky
น้ำนมอัลมอนด์โปรตีนสูงที่ชมเลือก หนึ่งสามเจ็ด degrees High Protein Almond Milk with Soy Milk น้ำนมอัลมอนด์คั้นสดจากถั่วและเมล็ดโปรตีนสิบกรัม
โอเคเรามาจะ
คอพกพาสะดวก
เราเล่นเกมกันเสร็จแล้วมาเล่น funky กัน
ที่ชมเลือกดื่มเราเลย ไทยวัสดุ
ก็ตอนนี้ skin ผมเปลี่ยนแล้วนะ
ทองคำเป็นล้าน
skin เปลี่ยนละ
ทองคำแท่งหนักรวมสามสิบบาท
ไอ้จอนโดตัวปลอมมาแล้ว เออเกมกูค้างโอเค นี่ไอ้จอนโดตัวปลอมทำแทน
อร่อยแบบใหม่
จะทำงานแทนไอ้แดง ไอ้แดงเจอทุกวันนี่แหละ
ชนิด
มองไม่เห็นอะไรเลย
อร่อยมีประโยชน์
เนี่ยก็มองไม่เห็น
ใหม่ดัชชี่โปรไบโอติกเซ็ตโยเกิร์ต
My way
เป็นรสเลมอนโอ้ย
you hold me so stay awake ตื่นขึ้นมา
สนับสนุนโดยวิตาเดย์
ตืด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 อืมมาเล่นเริ่มเดี่ยวกัน มาเล่นเดี่ยว
Three, two, one, go!
เพลงนี้โคตรชอบอ่ะ วันนี้วันนี้ติดลิขสิทธิ์ได้เลย ทีนี้ติดลิขสิทธิ์ ไอ้ตรงนี้แหละมันยาก ไม่ได้ด้วย โอ้มันจะไปอยู่ที่ลูกศรม่วงเนี่ย ลูกศรอยู่ในด้านซ้าย มันจะล็อกที่ได้เลยนะ เออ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  เออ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 อ้าว โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวจะ อาจจะเบาไปหน่อย เพลงจ้าลง
คือวันนั้นหนูเป็นหนูใจใจเลยบอกว่าหนูขอเข้าไปที่บ้านเขาหน่อยได้ไหมอยากไปคุยกับแม่เขาตรงๆหนูขอนั่งรถเขาไปนี่แหละ
อื ม วันนี้อยากลองกินจอบอ